อืมเอาสวัสดีครับพ่อพี่น้องมื้อนี้สิพามาเมืองอันเฮียนเฒ่าพ่อใหญ่เที่ยงนี่ผ่านมามาเห็นผู้เฒ่าเพิ่นพากันนั่งอันตำเสมอถามเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีหยัง
มาหัด
อืม อ่านี่ครับพี่น้องมาเมืองอันซุ่มแม่ใหญ่มื้อนี้เพิ่นอยู่ว่างๆงานเพิ่นพากันว่างงานบ่ได้เฮ็ดหยังยามนี่พากันมาร่วมกลุ่มกันอยู่เฮียนพ่อใหญ่เที่ยงเนี่ย อันตำอัน
ตำศาสตร์
อิหยังก็ตำศาสตร์เขาเอิ้นศาสตร์ศาสตร์หยังศาสตร์ศาสตร์กกบ่หรือศาสตร์หยัง
อืมศาสตร์เกาะ
ศาสตร์เกาะ
อืม
ไปไปได้มาทางไหนเนี่ย
ปลูก
ปลูกเอาอืมนึกว่าไปหาลกเอาน้ำห้วยน้ำมันนี่คือสมัยแต่ก่อนบ่มีแล้ววะเดี๋ยวนี้เนาะจังซั่น
มีมีมีหาบ่ได้ไปเอามันเกี่ยวรถเกี่ยวกินเบิด
เออ <laughs> นี่
นั่นนั่นทายผู้นั่นน่ะกำลังสิมาตอกบัตรผู้ย่างมาแต่ไปตก
เออ เออ พูนโอ้เพิ่นผู้หนึงเพิ่น
<laughs> กำลังสิมาตอกบัตร
เพิ่นแปลไอ้หยังไปหา หาปูมาบ่
หาสมุนมากินโอ้หาผลไม้มากิน
อ๋อ
ไปหาเสบียง
<laughs> เออเจ้าของบ้านเพิ่นไปหาอันผลไม้มาเลี้ยง
หาเสบียงหา
หาเสบียงบ่
<laughs>
โอ้ตำได้งามเนาะแต่ว่าถ้าเว้าแล้วเนี่ยผมมักจังซี่แหละอันแบบบ่ต้องมีลายนะ
โอ้ยนอนดมเคมีเฮ็ดหยัง
เออ เออ บ่ผมเคยไปไอ้นอนบัดเวลานี้เหียมันออกเอ้ย
อืม อันตรายตัวมันดมเคมี
บ่อัน จักแดงจักน้ำเงินจักหยังตื่นขึ้นมา <laughs> โอ้นี่งาม ตัวนี้ยาวเนาะตัวนี้
ยาวทั้งเบิดละสองเมตรสิบ
ยาวทั้งสองเอง จำกันนะ
อืม
แต่พูดมันน้อยตัวนี้พูด
อ๋อตัวนั้นตัวนั้นอ๋อมันเหลือเหลือเศษหลายเนาะ
สองเมตรสิบ
บ่อันนานากว้างมัน
หน้ากว้างใหญ่ก็มี
เนาะ
อันใหญ่ก็มีมัน
นี่
หมดอันใหญ่แล้ว
มันต้อง
แต่ความยาวสองเมตรสิบทั้งเบิดนั่นล่ะ
อืม เอาหน้ากว้างใหญ่ๆให้มันอันนี้เนาะ
อืม
นี่ตัวเขาก็เก็บไว้เบิดไว้เย็บติ้วขายตัวสองร้อยห้าสิบพุ่น
มันจะได้พื้นใหญ่ บ่ โอ้อืม มือหนึ่งมือหนึ่งนี่
เฮ็ดบ่ทัน
ได้
ได้
แล้ว
พื้นเดียวเอง
เอามือละพื้นโอ้ยเอาละซ้ำนั่นเนาะ
อืม
อืม
โอ้ โอ้เขาตาตา อันนี้ก็ปลูกไว้บัดนี้ก็มาแกะออกตาก นี่เด้เพิ่นเอามาตากแล้วเพิ่นเอาห่อไว้บ่ให้สีมันตกแม่นบ่
อืม
บ่จะให้มันแห้ง
อืม อืมบ่ให้มันแห้ง
มันสิจำบ่ได้
พู้นแม่ใหญ่เพิ่นก็โอ้ยตั้งหน้าตั้งตาใส่แว่นเล็งอย่างคัก อืม <laughs> โอ้งามงามงาม
เอาดีแท้ๆว่า
อ่า พู้น พ่อใหญ่เที่ยงเพิ่นก็เจ้าของบ้านนั่งรับรองแขกเพิ่นก็ <laughs> เมืองเมืองแต่อัน อีหยังโซเชียลบ่ <laughs> อ่าครับพี่น้องสำนี้แหละครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็มีคน